สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ โปรแกรมนี้ปกติแล้วขายค่อนข้างแพงนั่นก็คือ Google Earth Version Pro นั่นเอง แต่โปรแกรมนี้จะเหมาะกับใครไปดูเลยค่ะ ของซื้อของขายตั้งแพง แจกฟรีทำไมไม่รู้ Google Earth Version Pro แต่ก็มีประโยชน์กับ เอ อี ซี ที่จะถึงแน่ๆ อย่างน้อยๆก็วงการอสังหาริมทรัพย์สำหรับนักลงทุนที่ดิน และก็สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายค่ะ คนทั่วไปอาจจะแค่สนุกสวยดีมองโลกหมุนไปหมุนมา แล้วค่อยๆซูมดูตึกนั้นตึกนี้ได้ รู้สึกจะเหมือนบินได้อย่างนั้นเลยค่ะ แต่สำหรับวงการที่ดินเวอร์ชัน Pro ตัวนี้เขาเอามารังวัดที่ดินได้ด้วย โดยไม่ต้องรังวัดแบบไม่ต้องไปที่ดินจริงๆอะค่ะ และถ้าสมมุติเราเป็นนักท่องเที่ยว อยากไปส่องดูทะเล ก็แนะนำเราเลยว่าต้องลงดำน้ำที่จุดไหนจะเห็นปลาอะไรบ้าง ซึ่งในยุคหน้าต่อไปจะเห็นภาพใต้น้ำทุกอย่างเหมือนภาพเมืองที่ตอนนี้แสดงเป็นตึกสามมิติเหมือนจริงค่ะ ปกติแล้ว Google Maps เนี่ยจะเป็นแผนที่แบนๆ รายละเอียดไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ Google Earth ตัวนี้รายละเอียดเยอะกว่ามาก อย่างในประเทศไทยเราจะเห็นเฉพาะตึกที่ดังๆซะเป็นส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาเป็นสามมิติเลยค่ะ เอาไว้ในตอนหน้าซีจะพาไปส่องประเทศเพื่อนบ้านกันสักหน่อยนะคะ จะได้เตรียมความพร้อมก่อนเข้า เอ อี ซี ในแบบ ไอ ที ไอ ที บ้าง ส่องไปส่องมาแบบนี้อาจจะเกิดประโยชน์ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของคุณล้วนๆเลยค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ คนไทยใช้เวลาดูวิดีโอบน YouTube เพิ่มขึ้นจากปีก่อน โดยเฉพาะยอดการดูผ่านมือถือโตขึ้นถึงเท่าตัว Samsung ร่อนบัตรเชิญงาน Galaxy Unpacked สองพันสิบห้า ให้สื่อมวลชน คาดเปิดตัว Galaxy เอส หก ใน หนึ่ง มีนาคมนี้ที่สเปน เตือนผู้ใช้ Flash Player ให้ปิดการทำงานไปก่อนชั่วคราวหลังพบช่องโหว่ใหม่ที่ยังรอคอยการแก้ไข เผยโฉมแอปพลิเคชันควบคุมรถยนต์ Tesla ผ่าน Apple Watch สำหรับเช็คสถานะรถและสั่งงานต่างๆได้ บริษัทสวีเดนฝังชิป อาร์ เอฟ ไอ ดี ในร่างกายพนักงาน ใช้แทนบัตรผ่านเข้าออกและปลดล็อกเข้าใช้อุปกรณ์ในสำนักงานได้ ติดตามข่าว ไอ ที ได้ทุกวันในช่วงของ ไอ ที Today ในรายการบ้านพระรามสี่ช่อง เอส ดี ยี่สิบแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ